義理の妹という存在はただの他人だ。
兄弟は他人の始まりって言うらしいけど、それが義理の兄弟ならば、最初から他人で、最後まで他人のまま終わるってこと。
ถ้าอยู่ๆวันหนึ่งอยู่ดีๆเราก็มีสมาชิกครอบครัวเพิ่มขึ้นมาเป็นเพศตรงข้ามอย่างเช่นน้องสาวหรือพี่ชายต่างสายเลือดเพิ่มเข้ามาในชีวิตประจำวันเพื่อนๆจะทำยังไงอนิเมะที่เราจะมาพูดคุยวันนี้กันนะครับกระแสอาจจะไม่ได้บูมมากและผมก็คิดว่ายังมีบางคนที่ยังไม่รู้จักเรื่องนี้ซะด้วยซ้ำนะกับเรื่องราวสุดโรแมนติกของ2ตัวละครหลักพระเอกนางเอกที่อยู่ๆก็ได้มาเป็นพี่น้องกันเฉยเลยจากการแต่งงานใหม่ของพ่อและแม่ของทั้งคู่นะครับและแน่นอนจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยจู่ๆจะมาให้เป็นพี่น้องกันเนี่ยก็ต้องมีการปรับความเข้าใจอะไรกันหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นมาอย่างมากเลยนะแต่ในระหว่างที่กำลังค่อยๆทำความรู้จักกันและกันเนี่ยมันดันมีความรู้สึกดีๆเล็กๆน้อยๆที่มันกำลังค่อยๆเติบโตอยู่ลึกๆในใจของทั้งสองตัวละครอยู่นะครับวันนี้ผมนายตัวประกอบจะมาพารู้จักกับอนิเมะแนวรักโรแมนติกอีกหนึ่งเรื่องที่ผมไม่อยากให้เพื่อนๆที่ชอบแนวนี้พลาดจริงๆนะกับอนิเมะเรื่องgimaiseikatsuแง้มหัวใจยัยน้องสาวจำเป็น โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ผมนายตัวประกอบนะ อย่างแรกเลยต้องขออภัยด้วยที่อาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้อัพคลิปซีรีส์นี้ลงช่องเลย เพราะผมรอเงินออกอยู่ <laughs> เพื่อที่จะมาเติม VIP ดูเรื่องนี้เนี่ยแหละ เพราะในสตรีมมิ่งปกติเขาไม่มีเจ้าไหนเอามาลงเลยนะ ผมเลยก็ต้องมุดไปดูอยู่ที่นู่น <laughs> เว็บส้ม <laughs> ดีที่อย่างน้อยยังมีซับไทยพอให้ดูอยู่นะครับ แต่ซับไทยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะ ซีรีส์ Talk2 เมะของเราวันนี้ก็อยู่กับเรื่องแง้มหัวใจยัยน้องสาวจำเป็นนะครับ เป็นอนิเมะแนวรักโรแมนติกผสมดราม่านิดๆที่เล่าผ่าน2ตัวละครหลักที่เป็นพระเอกนางเอกนะครับ แต่ด้วยความที่มันยังไม่มีเจ้าไหนเอามาให้เราดูได้แบบง่ายๆนะ ผมเลยขอเดาไว้เลยว่าเรื่องนี้คนอาจจะยังไม่รู้จักกันเยอะสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูคลิปผมเอาก็ได้นะครับ เพราะผมมัดรวมสิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้มาหมดแล้ว แต่ถ้าใครดูแล้วก็มาถกเถียงพูดคุยกันได้นะครับ โอเค พูดมากพอละเดี๋ยวเราไปเริ่มที่หัวข้อหลักของเรากันเลยดีกว่าเหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้นะครับอาจจะมีการสปอยเนื้อหาบางส่วนในเรื่อง ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้รับชม และไม่สะดวกรับชมคลิปต่อ ก็สามารถปิดคลิปของผมได้เลยนะ แต่ถ้าใครอยากจะฟังไปพร้อมๆกันก็เชิญรับชมกันต่อได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการดูเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์เพื่อนๆต้องมุดไปดูที่เว็บ Crunchyroll นะครับ เพราะผมรู้แค่ที่เดียวจริงๆ และที่เว็บนี้นะครับก็เปิดให้ดูฟรี 3 ตอนแรก ส่วนที่เหลือนะครับติด VIP หมดเลยนะ แต่ VIP ก็ไม่แพงนะครับแค่1แบงค์แดง แถมมีทอนด้วย ทอนเยอะนะไม่ใช่ทอนน้อย คิดว่าเพื่อนๆทุกคนก็น่าจะพอมีกำลังทรัพย์มากพอนะ และก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์โกส มิคาวะ อาจารย์ฮิเทน และก็ทีมงานสตูดิโอดีนด้วยนะครับ ที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้พวกเราได้รับชมนะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เรื่องราวจะเริ่มต้นที่ 2 ตัวละครหลักยูตะและซากิที่อยู่ๆก็ได้มาเป็นพี่น้องต่างสายเลือดกันนะครับ จากการแต่งงานใหม่ของพ่อแม่ทั้งสองนะครับ โชคดีหน่อยที่ทั้งสองยังมีนิสัยบางอย่างที่คล้ายๆกันเยอะอยู่ เลยทำให้การพูดคุยปรับตัวความเข้าใจครั้งแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี และทั้งสองนะครับก็สัญญากันไว้ด้วยว่าจะไม่ก้าวก่ายกันและกันมากเกินไป แล้วก็จะรักษาระยะห่างกันไว้ด้วยนะครับแต่พอนานๆไปในระหว่างที่ทั้งสองทำความรู้จักกันมากขึ้นนั้นมันกลับมีความรู้สึกแปลกๆที่มันอธิบายไม่ถูกเหมือนกันมันกำลังค่อยๆเติบโตขึ้นอยู่ในใจลึกๆของทั้งสองอยู่นะความรู้สึกดังกล่าวมันคืออะไรใช่แบบที่คนดูคิดอยู่หรือเปล่าเพื่อนๆต้องไปหารับชมกันด้วยตัวเองนะครั้งแรกที่ผมได้ยินชื่อเรื่องนี้เนี่ยผมเดาไว้เลยว่านางเอกต้องเป็นคนที่เข้าถึงยากมากแน่นอนแบบไม่คุยเลยไม่อะไรเลยกับพระเอกอะนะแต่พอดูจริงๆกลับคุยง่ายกว่าที่คิดนางเอกเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันดูจุกจิกมากจะว่าเป็นกันเองไหมก็พูดไม่ได้เต็มปากเพราะในความที่เข้าถึงง่ายของตัวนางเอกมันกลับมีความรู้สึกที่มันเหมือนจะเข้าถึงยากอยู่นะถ้าใครตั้งใจดูจริงๆมันจะเห็นได้ชัดเลยนะครับพอๆกับการจีบ introvert คนนึงเลยนะครับตอนที่ดูนี่แบบ มันคือยากเทว่าแล้วก็ที่ทั้งสองเนี่ยมาเป็นพี่น้องกันเนี่ยก็อย่างที่บอกไปก็เกิดจากปัญหาครอบครัวเก่าของทั้งสองนะครับอย่างพ่อพระเอกก็โดนแม่เก่านอกใจคิดว่าน่าจะเป็นเพราะตัวของพ่อทำงานหนักมากเกินไปจนไม่มีเวลาให้นะครับส่วนแม่ของนางเอกตอนแรกพ่อของนางเอกเป็นคนดีนะครับแต่เห็นบอกว่าตอนที่บริษัทล้มละลายทีก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยพูดจาว่าร้ายใส่ตัวแม่นางเอกด้วยบอกกับแม่นางเอกนะครับว่าเธอมันก็มีดีแค่รูปลักษณ์ภายนอกที่เอาไว้คอยใช้หาลูกค้ายายโสเพณีเอ้ยคือคำพูดมันรุนแรงมากๆเลยนะสำหรับคนเป็นผู้หญิงนะครับไม่รู้นะครับว่ามีการใช้ความรุนแรงด้วยหรือเปล่าจนทำให้ตัวของแม่นางเอกและก็นางเอกนะครับย้ายหนีออกมาอยู่ที่ห้องเช่าแคบๆห้องนึงนะครับแล้วก็ทำงานอย่างหนักเลยนะครับเพื่อที่หาเลี้ยงดูนางเอกนะแม่ของนางเอกนี่น่าสงสารจริงๆนะครับสงสารจริงๆว่าพ่อนางเอกนี่ทิ้งมาได้ไงเนี่ยของดีขนาดนี้ด้วยความที่เรื่องนี้เป็นอนิเมะแนวรักโรแมนติกนะครับที่เล่าผ่านชีวิตประจำวันของ2ตัวละครหลักแน่นอนว่ามันเป็นแนวเฉพาะถ้าใครชอบก็คือชอบถ้าใครดูแล้วไม่ชอบก็คือจะเบื่อเรื่องนี้ไปเลยนะแต่สำหรับผมผมชอบแนวนี้ไงคือมันก็ไม่ได้น่าเบื่ออะไรขนาดนั้นตอนที่ดูนี่แบบผมตั้งใจดูมากเลยนะเพราะในเรื่องมักจะมีการใช้ประโยคที่มันดูซับซ้อนหน่อยแต่ถ้าดูเข้าใจในรูปประโยคนั้นบอกได้เลยว่ามันลึกและกินใจคนดูมากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะดูแล้วงงเพราะมันจะมีช่วงที่ recap ช่วงเวลานั้นๆอยู่ในบางตอนด้วยนะแล้วก็จะเล่าผ่านน้ำเสียงของตัวนางเอกนะครับแล้วก็จะเสริมไปด้วยความรู้สึกของตัวนางเอกที่มีณตอนนั้นไปด้วยตัวของคนดูนะครับก็จะได้เห็นการเติบโตความรู้สึกของนางเอกผ่านตรงนี้เนี่ยแหละไหนจะต้องมาลุ้นคู่พระเอกนางเอกอีกว่าจะมี moment อะไรเพิ่มเติมไหมและ moment ที่ว่าก็ไม่ใช่ moment แบบเชิงชู้สาวที่มันโจ่งแจ้งขนาดนั้นหรือเป็น service เบิ่มๆที่แบบหลายๆเรื่องมีอะนะแต่จะเป็น moment เล็กๆน้อยๆที่มันมีความน่ารักในตัวของมันอยู่และถ้าเราตัดสถานะปัจจุบันของทั้งสองออกก่อนชั่วคราวมันก็คือ moment ที่คู่รักทั่วๆไปมีให้กันเลยนะครับแถมบางอันนี่ก็หยุดอมยิ้มไม่ได้จริงๆอะนะยกตัวอย่างนะครับอย่างช่วยทำซุปมิโซะให้กินทุกๆวันจะได้ไหมประโยคนี้พระเอกเป็นคนพูดกับนางเอกนะครับเป็นประโยคสารภาพรักแบบอ้อมๆที่อนิเมะยุคนี้มักจะใช้กันนะครับไหนจะมีช่วงที่พูดถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆกันอีกอย่างเรื่องเกี่ยวกับพวกอาหารที่ตัวนางเอกทำให้พระเอกกินนะมันอาจจะดูเล็กน้อยแต่ทั้งสองให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนี้อย่างมากและยังมีอีกเยอะเลยนะครับถ้าใครอินนะครับจะเข้าใจเลยนะว่าของมันโคตรดีนะครับผมขายมาขนาดนี้แล้วมาขายตัวละครบ้างกันดีกว่าตัวละครนี้ไม่ได้มีเยอะเพราะบทส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตัวของนางเอกกับพระเอกหมดเลยนะครับมาเริ่มกันที่พระเอกของเรากันเลยดีกว่า อาซามุระยูตะ เป็นพระเอกลุคนิ่งๆ แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบตัวมากๆ พระเอกเกิดก่อนนางเอก4เดือนนะครับ เลยได้เป็นพี่ของนางเอกนะ เป็นคนดีพูดเพราะและให้เกียรติเพศตรงข้ามเสมอ มีอะไรที่มันค้างคาใจหรือทำอะไรที่มันไม่ดีลงไปก็จะพูดออกมาตรงๆเลยนะครับ นับเป็นอีกหนึ่งตัวละครพระเอกที่เรียกได้ว่าพระเอกพระเอกถ้าเป็นเรื่องอื่นที่มีน้องสาวงานดีขนาดนี้มาใช้ชีวิตอยู่ใต้ชายคาร่มเดียวกันแล้วเนี่ย ผมว่าไม่รอดนะ แต่พระเอกเรื่องนี้ให้เกียรตินางเอกมาก ขนาดรู้ว่าตัวเองชอบนางเอกแล้วก็ยังพยายามเก็บความรู้สึกในใจของตัวเองไว้ให้มันลึกที่สุดเลยนะครับ เพราะเข้าใจสถานะตอนนี้ดีว่ามันไม่ควรพูดออกไป ถ้าใครไม่ชอบพระเอกแนวนี้ ผมว่าก็น่าจะดูเรื่องนี้ไม่ได้แล้วแหละ แต่สำหรับผมพระเอกเท่มากๆ นี่แหละลูกผู้ชายแบบของแท้เลยนะ respect จริงๆนะครับ แล้วก็ตัวนางเอกนะครับอายาเซะซากิ เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่สวยและน่ารักมากๆ เรื่องแฟชั่นการแต่งตัวเนี่ยหายห่วงเลยนะครับเพราะน้องค่อนข้างที่จะโปรในเรื่องนี้นะ เป็นคนที่ง่ายๆ แต่ก็ไม่ง่าย ไม่ชอบอะไรที่มันดูยุ่งยาก หรือถ้าอีกฝ่ายทำไม่เต็มใจก็จะไม่ชอบทันที พูดน้อยหน้านิ่งๆ บางคนเห็นก็นึกว่าทำสีหน้าน่ากลัวใส่อีกนะครับ เพื่อนไม่ค่อยจะมีเพราะชอบอยู่ตัวคนเดียว ถึงขั้นยอมให้มีข่าวหรือเรื่องขายตัวแพร่หลายออกไปด้วยนะ เพื่อที่จะใช้ประเด็นดังกล่าว เป็นเหตุผลในการที่อยู่ตัวคนเดียวแบบชิวๆนะครับ ไม่ชอบติดหนี้บุญคุณใคร และยิ่งช่วงไหนที่ซากิรู้สึกว่าได้รับมากเกินไป ก็จะรีบหาเรื่องตอบแทนให้ทันทีเลยนะครับ และก็จะมักให้มากกว่าที่มันควรจะให้ด้วย เพราะน้องมีคติประจำใจอยู่ก็คือ give and take และ give ต้องมากกว่า take ด้วยนะ แปลง่ายๆก็คือให้และรับ และตัวของเรานะครับต้องเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับด้วยนะครับ ส่วนตัวละครอื่นๆนั้นสั้นๆเลย พ่อพระเอกเป็นกันเองมาก แม่นางเอกงานดีมาก เพื่อนของนางเอกน้องหัวแดง support เก่งมากๆ friendly สุดๆ รุ่นพี่ที่ทำงานของพระเอก ผมเฉยๆนะ คือผมชอบซากิมากกว่าไง <laughs> แล้วก็งานภาพเรื่องนี้ต้องบอกได้เลยว่าแอบเสียดายนิดนะครับ แต่ก็ไม่มาก เพราะส่วนใหญ่เรื่องนี้มักจะใช้มุมกล้องไกลๆเพื่อเล่าเรื่องโดยรวม และก็ทิ้งเฟรมไว้นานๆด้วยนะครับ ส่วน detail ก็ดูเอากันแล้วกันนะ แต่พอเป็นฉาก zoom in นะครับ ผมว่าก็ไม่ได้แย่เลยนะ เก็บรายละเอียดดีใช้ได้ ถ้าไหนที่เป็นซีนของนางเอกเนี่ยบอกได้เลยว่าใจแทบวาย นางเอกสวยมาก ส่วน detail อื่นๆ พวกฉากหลังก็รายละเอียดน้อยมากๆ ยิ่งพวกซีนในห้องสมุดเนี่ย พวกสันหนังสือนะครับ เรียบๆมาเลย เป็นสีพื้นสีเดียวไปเลยนะครับสำหรับผมตรงนี้ผมก็แอบเสียดายนะ เพลงประกอบ เพลงเปิดเพราะนะ แต่โดยรวมก็ไม่ได้ว้าวมาก ก็ฟังชิวๆได้นะครับผม ขนาดเป็นวงที่ผมชอบนะเนี่ย แอบเสียดายอยู่นะครับ แต่มันก็จะมีท่อนที่ฟังครั้งแรกนี่บอกได้เลยว่าขนลุกเลยนะครับผม ถ้าได้เห็นประโยคนี้ในตอนแรกนะครับ บอกได้เลยว่าตื่นเต้นเชี่ยๆเลยนะครับ คือมันจะทำให้เราคิดประเด็นของเรื่องนี้ไปได้แบบหลายทางมากเลยนะ ว่าแบบเอ๊ะ หรือมันจะเป็นอย่างนั้น หรือจะเป็นอย่างนี้ ผมไม่อยาก spoil ผมอยากจะให้เพื่อนๆไปหาดูเอาเองนะครับ บอกได้เลยว่าขนลุกแน่ วงเล็บถ้าอินกับเรื่องนี้นะครับ ส่วนเพลงปิดก็ดีนะครับ แต่ผมเฉยๆนะ แถมในเรื่องช่วงท้ายๆนี่ใช้บ่อยด้วย ฟังยันหลอนหูหมดแล้วเนี่ย แล้วก็ในตอนสุดท้ายของเรื่องนี้ก็จบที่ทั้งสองกล้าที่จะพูดความรู้สึกของกันและกันออกไป ตอนดูนี่แบบอึดอัดมากเลยนะครับในส่วนของตอนสุดท้าย เข้าใจเลยว่าการที่จะพูดความในใจของตัวเราออกไป แต่ในสถานะปัจจุบันมันไม่อำนวยอ่ะมันทรมานมากแค่ไหนนะ แค่พูดความในใจว่ายากแล้ว และถ้าพูดออกไปและอีกฝ่ายไม่ได้คิดแบบเดียวกันเนี่ย บอกได้เลยว่างานหยาบเลยนะครับ ไหนการใช้ชีวิตจากนี้ไปจะทำไงกันต่อ เพราะมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วด้วย ต้องอยู่ด้วยกันไปอีกนานเลยนะครับที่ผมพูดว่าเข้าใจตัวละครนี้คือผมไม่ได้มีประสบการณ์สารภาพคนในครอบครัวเดียวกันเองนะ <laughs> แต่ผมแค่ดูและเข้าใจตัวละครไง พอจะเก็ตกันอยู่ใช่ไหม ถ้าสงสัยมันทรมานถึงขนาดไหน มันทรมานถึงขั้นตัวละครร้องไห้เลยนะครับ คือมันเอ่อล้นแบบอัดอั้นจริงๆอะนะ และสุดท้ายทั้งสองก็สัญญาไว้ว่าไว้ค่อยมาหาทางออกสำหรับความสัมพันธ์ของเราในอนาคตไปด้วยกันนะ ไม่ต้องเครียด ไอ้ความรู้สึกที่มันเอ่อล้น ทะลักจนกั้นไว้ไม่อยู่ เดี๋ยวจะช่วยแบกรับไว้เอง เชียบมันโคตรโรแมนติกเลยวะ จากนี้จะเป็นยังไงต่อก็ต้องไปต่อที่ LN กันเองนะครับ เพราะถ้าหวังที่ซีซั่น2เนี่ยก็อาจจะยากหน่อยนะ กระแสเรื่องนี้มันไม่ค่อยจะดีด้วยนะครับ แต่ถามว่าอยากให้มีไหม ผมอยากนะ เพราะผมไม่มีเวลาอ่านแนว N นะครับผม <laughs> สรุปแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เหมาะกับคนที่ชอบแนวนี้จริงๆ เพราะเนื้อเรื่องมันดำเนินแบบชิลๆมากๆ ตอนดูอาจจะมีเบื่อก็เป็นได้ service น้อย นิสัยของนางเอกก็อาจจะไม่ถูกจริตบางคนด้วย ถ้าไม่ชอบแนวนี้จริงๆ ก็คือไม่ชอบเลยนะครับ แต่ถ้าใครที่ชอบแนวนี้ผมไม่อยากให้พลาดจริงๆ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องตั้งใจดูถึงจะอินด้วย อย่างที่บอกไปบางประโยคที่ตัวละครมาคุยกันมันกินใจจริงๆนะครับ ยกตัวอย่างในตอนนึงนะครับที่นางเอกพูดถึงชื่อของรุ่นพี่ที่ทำงานของพระเอกว่าเป็นชื่อที่เพราะดี เป็นชื่อที่รักหนังสือ ถูกหนังสือรัก แล้วก็เป็นชื่อที่คนรักหนังสือน่าจะรักด้วย และแน่นอนคนที่รักหนังสือก็น่าจะหมายถึงพระเอกนะครับ และที่เหลือก็ลองเรียบเรียงประโยคและจับใจความกันเอาเองนะครับ มันดีจริงๆนะ และเรื่องนี้ก็เอาจากผมไปเลยนะครับ7เต็ม10 ติดที่งานภาพจริงๆ เรื่องนี้ แช่เฟรมไว้ไม่ว่า แต่ก็อยากจะให้มันทำออกมาดีกว่านี้หน่อย บางฉากนี่นางเอกผมหน้าเบี้ยวไปเลย <laughs> จะร้องไห้ แต่ก็ได้หลาย ๆ อย่างที่ผมชอบมาก การเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละคร และก็ความน่ารักของตัวนางเอกสำหรับผมผมชอบมาก ๆ ถ้าใครเห็นต่างตรงไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันขำๆได้นะครับ ผมรออ่านอยู่นะสำหรับผมก็จะมีแค่นี้แหละครับ เรื่องที่ว่าเป็นพี่น้องกันคบกันแต่งงานกันได้ไหม ถ้ามองตามความจริงตามศีลธรรมจริงๆ ผมว่ามันก็ไม่ควรนะ แต่สำหรับเรื่องนี้นะครับ มันทั้งต่างพ่อต่างแม่ต่างสายเลือดแบบชัดเจนเลยนะครับ ผมว่าถ้าเปิดใจคุยกับคนในครอบครัว และคนในครอบครัวโอเค และยอมรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผมว่าก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หรือถ้ามันผิดตรงไหนจริงๆ ก็ช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้ผมด้วยนะ คือเรื่องแบบนี้สมองผมมันรับไม่ไหวจริงนะครับ หัวจะปวด ถ้ามีเวลาก็อยากจะหาเอ็นมาอ่านต่อนะ อยากรู้บทสรุปของเรื่องราวครั้งนี้ด้วย แต่ผมไม่มีทั้งเวลาและก็ไม่มีตังค์ขอบคุณครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้ผมด้วยนะหนึ่งคลิกของเพื่อนๆทุกคนคือกำลังใจอันมหาศาลของผมมากๆเลยนะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดให้นะครับ thank you ครับ เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต่อไปนั้น ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปละ บ๊ายบายฮะ